นอกจากจะมีผลงานโดดเด่นในฐานะสมาชิกวง BLACKPINK กันละนะฮะสำหรับจีซูยังมีความสนใจในเรื่องของงานแสดงด้วย โดยล่าสุดครับเธอก็ได้โชว์ฝีมือทางการแสดงในฐานะนักแสดงนำเป็นครั้งแรก ซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Snowdrop ครับ ของทางสถานีโทรทัศน์ เจ ที บี ซี โดยผู้กำกับซีรีส์เรื่องนี้ก็คือโจฮยอนแท็กครับซึ่งเป็นผู้กำกับซีรีส์เรื่อง Hit Sky Castle ซึ่งเรตติ้งเนี่ยอันดับต้นๆของประเทศเกาหลีเลยนะฮะ
อืม
โดยเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับก็เคยมีข่าวมาแล้วว่าจะมีการสร้างซีรีส์เรื่องนี้มา แต่ยังไม่มีการเปิดเผยว่าจะมีใครมานำแสดง ซึ่งผลปรากฏว่าจีซูจะมารับบทนำในซีรีส์เรื่องนี้ครับ ซึ่งก็แน่นอนเลยว่าสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆของสาวคนนี้ไม่น้อยครับ โดยจีซูเองนะครับบอกว่าซิงเกิลใหม่ของวง BLACKPINK ที่ก็ได้ Selena Gomez มาร่วม featuring ด้วยจะเปิดตัววันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้แล้วครับ ส่วนอัลบั้มเต็มก็ใกล้ถึงวันวางจำหน่ายเข้าไปทุกทีทุกทีแล้ว แต่ว่าสิ่งที่จีซูเสียดายมากตอนนี้ ก็คือเธอบอกว่าก็ไม่มีโอกาสได้พบกับแฟนๆของเธอแบบเห็นหน้าเห็นตากันจริงๆ แต่เธอก็ยังคงจดจำความรู้สึกดีๆที่แฟนๆมอบให้กับเธอได้ดีในความทรงจำครับโดยจีซูเองนะฮะรับประกันว่าทุกเพลงในอัลบั้มชุดใหม่จะไม่ทำให้แฟนเพลงต้องผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะเธอมั่นใจว่าจะไม่มีเพลงไหนที่แฟนๆจะไม่ชอบเลย ซึ่งก็รวมถึงซิงเกิลเพลงใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วย โดยเธอเนี่ยก็เชื่อว่าเหล่า Blink จะฟังอัลบั้มชุดใหม่ของวง BLACKPINK บ่อยมากแน่ๆ